คลิปนี้เรามาล็อกบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยกันนะครับ นี่นะ Krungthai NEXT นะฮะเราเข้าไปเลยนะครับ เราเข้าไปที่แอปนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นเรามาที่บัญชีของเราเลยนะครับ นี่นะบัญชีของเรา เราใส่รหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีบัญชีหลายบัญชีนะครับ เราจะล็อกบัญชีไหน เราต้องล็อกทีละบัญชีนะ ผมจะล็อกบัญชีนี้นะครับ มาที่เมนูอื่นๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกบัญชีเรากดไปเลยนะครับ ถ้าเราล็อกบัญชีแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะโอนเงินเติมเงินจ่ายบิลได้นะครับ จากบัญชีนี้นะฮะ แต่เรารับได้นะสมมติว่าใครโอนมาให้เราเรารับได้นะครับ ถ้าเราล็อกแล้วเรายืนยันตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัส PIN หรือ OTP เพื่อยืนยันนะ แต่ผมไม่ทำจริง ๆ นะทำไมผมไม่ทำจริง ๆ เพราะว่าการปลดล็อกนะครับ เราไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้ด้วยตัวเองนะ เราต้องนำบัตรประชาชนไปที่สาขานะครับติดต่อทำการปลดล็อกได้ทุกสาขานะครับ ดังนั้นนะฮะเราล็อกเองได้ แต่เราปลดล็อกเองไม่ได้นะครับ ต้องไปสาขานะครับ ดังนั้นถ้าใครจะล็อกนะฮะล็อกตรงนี้เลยนะฮะแต่ผมไม่ล็อกนะฮะผมขี้เกียจไปสาขานะครับ